สวัสดีค่ะ วันนี้ pia nuch จะมาทำส้มตำใส่ก้าน Broccoli นะคะ เพราะที่ออสซี่ หามะละกอยากค่ะ เราก็เลยต้องใช้ก้าน Broccoli ผสมค่ะ แล้วก็ pia nuch ใส่กุ้งนะคะ ส่วนประกอบค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ น้ำปลาร้าพี่ไม้ค่ะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ มะนาวค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ pia nuch ก็จะเริ่มลงมือตำแล้วค่ะ ทุกอย่างใส่ไปในครกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือตำกันค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ดูนะคะ ว่ารสชาติ หน้าตามันจะเป็นยังไงค่ะ ติดตามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำสไตล์ออสซี่ค่ะ ดูหน้าตาสิคะ น่าอร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ก้าน Broccoli กรอบๆค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มาชิมด้วยกันค่ะ ดูสิคะ หน้าตาเป็นไงคะ พอใช้ได้ใช่ไหมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงคะ ส้มตำก้าน Broccoli เรา นะคะ ถ้าใคร อยากทำก็ทำได้เลยนะคะ ใช้ก้าน Broccoli ส่วนที่เหลือของเราก็เอามา หั่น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 ค่ะ แล้วเราก็มาตำได้ค่ะ อร่อยค่ะ รสชาติไม่แพ้ที่เมืองไทยเลยค่ะ อร่อยเลยค่ะ โปรดติดตามคลิป pia nuch ได้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ